กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่กับช่องไม่มีสาระนะครับวันนี้ก็อยู่กับ ID ของน้อง SFTV นะผมบอกเลยนะ ID นี้สำหรับคนที่แบบจากแต้ม 4,100 สู่แต้ม 5,200 ก็คือจาก 3 ดาวไป 5 ดาวนะครับ ID นี้ดันยาวเช่นเคยสำหรับคนที่แบบว่าอยากดูช่องไม่มีสาระเบื่อเบื่อแบบว่าแบบไม่มีอะไรดูมาดูช่องไม่มีสาระได้นะครับวันนี้ก็จัดเต็มให้นะคลิปนี้ก็ประมาณ 20 กว่านาทีนะดูกันไปยาวๆสำหรับคนที่อยากดูช่องไม่มีสาระแบบยาวๆเห็นผม FC บอกว่าแบบเฮ้ยพี่ผมดูคลิปพี่หมดแล้วผมอยากดูอีกอ่ะคลิปพี่ทำไมไม่ลงสักทีจัดให้เลยนะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมก็ 20 กว่านาทีอัดให้กันเต็มๆเลยนะพร้อมกับความมันนะครับมีหน้ากากไฟนะพร้อมกับความมันแน่นอนนะครับดูไปแล้วมีไฟแน่นอนเป็นไม้ขีดไฟได้เลยนะผมบอกเลยนะดูเสร็จเข้าไปเล่นผมบอกเลยว่าลบแน่นอนเอ้ยไม่ใช่บวกแน่นอนนะพูดเล่นนะ <laughs> ชุดประมาณนี้เลยนะชุดมี 274 ชุดนะครับวันนี้ผมก็มาใช้ชุดอะไรที่ผมขอเลือกก่อนแป๊บนึงเอ้ยชุดนี้เท่ว่ะท่านผู้ชมไอชุดนี้เท่นะ เหมือนมีวงแหวนอะไรข้างหลังมันเหมือนแบบนารูโตะร่างอะไรที่มันมีวงแหวนข้างหลังผมไม่แน่ใจผมลืมผมไม่ได้ดูนานมากเลยผมดูล่าสุดด้วยให้ชิคุเดนอ่ะ ชุดประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้กางเกงประมาณนี้เลยผมขอหากางเกงที่มันเข้ากับชุดข้างบนหน่อยเดี๋ยวมันไม่เข้านี่มันไม่สวยมันไม่เท่นะ มากับ ID ตึงว่าเราก็ต้องมากับ ID เท่ๆนะครับผมขอประมาณนี้เลยนะครับผมกางเกงประมาณนี้ผมใส่เป็นกางเกงปีกนกเหลืองนะครับมันเวลาวิ่งอ่ะมันมีเอฟเฟกต์เหมือนอะไรตามมันทอดเท่เลยครับคุณผู้ชมขอประมาณนี้เลยนะอันนี้มันท่าอะไรผมไม่เคยเห็นอ่ะอุ้ยเท่ว่ะเท่ว่ะแบบอื้ออย่างเงี้ย ประมาณนี้เลยนะครับผมคอลเลกชันประมาณนี้ มีกระเป๋าหมีกระเป๋าหมีมันไม่ค่อยเข้ากับไอ้วงแหวนนี่วะคุณผู้ชม ผมขอหาอันอื่นที่มันเข้าวง เฮ้ยอันนี้เข้ากระเป๋า
ใครอยากได้ 3,698 เพชรในเกม Free Fire มาทางนี้เลย 5 ล้านเกมเมอร์หาตีเล่นในแอป Gamingo ในแอป Gamingo นั้นมีกิจกรรมใหม่เข้ามานั่นก็คือเกมต่อจิ๊กซอว์เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนั้น เราต้องเลือกของรางวัลที่เราอยากได้ก่อนทำการต่อจิ๊กซอว์ให้ครบ 6 ชิ้นใน 1 จิ๊กซอว์นั้นก็จะมีภารกิจให้เราไปทำบางคนทำแค่ 2 วันก็ต่อจิ๊กซอว์ครบ 6 ชิ้นแล้วนะ เมื่อเราต่อจิ๊กซอว์เสร็จแล้วเราก็จะทำการรวมจิ๊กซอว์และก็ได้รางวัลใหญ่เข้ามาสุ่มตั้งแต่ 172 เพชรถึง 3,698 ได้เลยนะ แล้วนำโค้ดนี้ไปใส่ในเกม Free Fire ก็รับเพชรได้เลยจำนวนคนที่มาสนุกยิ่งเยอะรางวัลก็จะยิ่งแจกเยอะนะ ในกิจกรรมต่อจิ๊กซอว์นี้ตั้งแต่ 31 มีนาคม ถึง 6 เมษายนศกนี้เท่านั้นนะครับผม และใน Gamingo นั้นยังมีระบบจับคู่อย่างรวดเร็ว เราสามารถเลือกเกมที่เราต้องการที่จะจับคู่ และเลือกหมวดหมู่ประเภทต่างๆ เลือกเลเวลเลือก rank ต่างๆ เพียงแค่ใช้เวลาจับคู่ 3 วิเท่านั้น และยังสามารถแชทเสียงระหว่างเล่นเกมได้อีกด้วยนะ นี่มาดูตีผม อยากไปหาสาวเล่นกับสาวๆ ห้ามพลาดเลยแอปนี้เลย รีบไปดาวน์โหลดแอป Gamingo ในแอป Google Play Store หรือกดใต้ลิงก์นี้ ใช้แล้วชอบหรือไม่ชอบ ก็อย่าลืมไปเม้น5ดาวกันด้วยนะครับผม ครบจบที่เดียว Gamingo
เอานี้เข้าจริง ผมใส่เป็นกระเป๋านี้แล้วก็มี นกอินทรีแล้วก็มีนกปลาคาร์ฟอะไรประมาณนี้ของประมาณนี้นะครับผม ไปดูอัปเกรดปืนนะอัปเกรดปืนมีทอมสันเวล7 AN94 เวล7แล้วก็มี MP5 เวล7ปืน7 3กระบอกนะครับผมกับ ID นี้ ของประมาณนี้เลยนะ ไปดูคลังอาวุธมี M4 ลั่น2 AK มังกรขาว M14 ลั่น2นะครับผมลักสกาลั่น2นะกอซ่าลั่น2ไอฟาร์มาแล้วก็ M8 ลั่น2 S94 ลั่น2นะของประมาณนี้เลย Max Assault Rifle นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะมี machine gun ของประมาณนี้ SMG ของประมาณนี้ลั่น2 MP40 ลั่น2 P90 ลั่น2 Vector FAMAS อะไรประมาณนี้ลั่น2เกือบทุกกระบอก shotgun มีลูกซอง Dead Eye แล้วก็ M1887 Raptor นะครับผม snipe มีประมาณนี้ snipe ผมไม่เล่นอยู่แล้วผมเล่นไม่เป็น <laughs> ของประมาณนี้เลยนะครับผม อันนี้คือมีดนะ อันนี้คือหมัดนะครับผมหมัดประมาณนี้ระเบิดประมาณนี้แล้วก็ M79 ประมาณนี้นะครับผมเฮ้ยบวก magazine 2เลยเหรอผมเล่น magazine 2เลยเดี๋ยว เอา magazine 2ดีกว่าไปยิง3นัด
สำหรับใครที่สนใจอยากซื้อขายรหัส ID Free Fire และ ROV นี่เลยเพจซุปเปอร์ไก่ช็อปซื้อขาย ID น้องต้องการใช้เงิน หรือต้องการหารหัสสวยๆ เข้ามาที่เพจเราได้เลยซุปเปอร์ไก่ช็อป ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
รัวๆไงไปกันนะโอ้โหเปิดมาก็แบบนกอย่างเท่ผมไม่มีอะไรแบบนี้เล่น ไอดีเขาเราตึงคำนี้ขึ้นมาเลยในหัวนะผู้ชม ไปกันเลยนะครับผมนะผู้ชม นะลงเลยเอ้ยอย่างเท่เลยอ่ะโคตรเท่ ตายหนึ่งนะครับผมเหลืองเตอร์เปิดมาก็เหลืองเตอร์เลยอ่ะ ขอแบบแดงได้ปะ หัวแตกอย่างนี้แน่ ตายหนึ่งหัวแตก ตายหนึ่งหัวแตก เอาคืนสังหาร หัวแตก สับเลยสับเลย ไปกันต่อนะไปกันต่อนะหานะนะ แดงแปด มาดิไอ้โดนเปิดก่อนแดงโดนเปิดก่อนนะเนี่ย หัวแตก สับเลยสับเลยสวยดันเลยนะดันเลยนะ แดง บวก57ไปกันต่อนะ หัวแตกหนึ่ง ตายหนึ่ง สามเลยอุ้ยอย่างเท่ครับผู้ชม ตายหนึ่งโอ้ยลาด FC แดงแปด ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่งโอ้ยคิฟฟี่โอ้โหผมล้มว่ะ แตก มาดิมาดิออกมาดิ เอาดิจะวัดเหรอ บวก39ไปกันต่อ ตายหนึ่ง แดงแปด หัวแตก มันล็อกหัวเลยเมื่อกี้คุณผู้ชมผมไม่ได้โปรนะ หัวแตก ตายหนึ่ง มาดิมาดิมาดิ ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
สวยครับ
สวยขาพี่ หัวแตก ตายหนึ่งหัวแตก เอาวะ มีไหมมีไหม เออหัวแตก อัดตัวไปเลยนะตายหนึ่งตายหนึ่งตามเลยตามเลย กระสุนผมจะหมดแล้วผู้ชม หัวแตกไปดิ บวก45ไปกันต่อนะ
ไม่มี
หัวแตก ตามเลยตามเลยตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้โห
เออหัวแตก หัวแตก7 คิวไอ้นี่มันแคนโป๊ปะเนี่ย หัวแตก ตามเลยตามอุ้ย
หลัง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 เข้าหลังเข้า
แป๊บนึงแป๊บอุ้ยไอ้มันคว้างระเบิดโดนได้ไงอะ บวก30ไปกันต่อนะ หัวแตก นี่ไงอุ้ยหลังเข้า ไม่ทันว่ะ มีตัวมีตัวมีตัวนะมีตัวนะมีตัวนะ เอามาดิเอามาดิ ตายหนึ่ง ตายสอง ตายสอง แตกสาม เอาว่าเอาจัดบวกไปต่อนะ มีตัวมามีตัวมา หัวแตก คิดจะวัดเหรอคิดไหมคิดจะคัดคิดขืนคิดแคท หัวแตกเออแดงแปด มาเลยมาดิมาดิ แดง ตามเลยถอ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 ยต้องถอยปาเลยไป ตาย อันนั้นเก็บของเก็บของตายหนึ่ง ตามเลย บวก35ไปกันต่อนะ หัวแตกครับผม โอ้ยโอ้ยหลังเข้าหัวแตก ตามเลย หัวแตกมาดิ นั่งทำอะไรนั่งขี้อยู่เหรอ แตกหนึ่งนะ หัวแตกหมด บวก37ไปกันต่อ หัวแตกหนึ่ง หัวแตกสอง โอ้ยโอ้ย ตายหนึ่ง อีกตัวอีกตัวมีอีกตัวนึงมีอีกตัวนึง ออกมาดิออกมาดิขึ้นมาขึ้นมาแตกแน่นอนผมบอกเลย เออบอกแล้วแตกแน่นอนไอ้ตัวนึง เอ้ยจะวัดเหรอจะวัดเหรอกระสุนละ2 นัด ไอ้ยิงไม่ตายกระสุนหมดกระสุนหมด มาดิแตกไปดิ ตายหนึ่ง ตัวอู้ถอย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 มันแตกวะเนี่ย บอกยี่ปาดไปกันต่อนะ ตายหนึ่งหัวแตก
ซีเก็บ
สวยมีไหมมีไหม
ไอตัวที่อยู่
ไอ้หัวแตกไปดิโอ้โหแดงแปด
ไม่มี
อย่างรัวนะผู้ชม
ก็ขอ
ตายหนึ่ง
ฟาร์มาสกระบอกแล้วครับ
สามเลยสามเลย มีไหมมีไหมอันนั้นแน่โอ้ยิงขาเลย
ไม่มีเหรียญขาดเหรียญเดียว
สาม ลูกซองลั่นอย่างไวนะผู้ชมมาดิสักทองเหรอจะสู้เหรอ
ด้านล่างแม่งดันมาเพียบเลย
แดง8มาดิมาดิมาดิจะสู้จะสู้คิดดีๆคิดดีๆโอ้แตกไปดิ อีกหนึ่ง
พี่หลังโรงเรียนหลังโรงเรียนระวังระวังหลังโรงเรียน
หลังโรงเรียนระวังเฮ้ยมีตัวมามีตัวมา แดง8บวก48ไปกันต่อนะครับผม ตายหนึ่ง ไอ้อะ ตายหนึ่ง หัวแตก มาดิมีไหมอู้หลังเข้าไม่มีไอวอลแล้ว บวก3บวก47หัวแตก
โคตรโหดอ่ะพี่ผิวจัดเลย
โคตรโหดอะ หัวแตก ตายหนึ่ง หัวแตก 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 เอาดิเอาดิเอาดิมาดิ บวก40นะ
จ่ายใจครับ
ไปกันต่อนะ
ใจเธอไม่มีให้เรา
โอ้โหใจเธอไม่มีให้เรา
ไม่ครับเขาไม่ได้ชอบคุณฮะ
โอ้โหเขาไม่ได้ชอบคุณนะวันนี้ไปกับอุ้มเมอร์นะครับไอ
เขาชอบคนอื่นมากกว่าเราครับ
เขาชอบผมครับ
ดีนี้ ไอ้
ไม่ครับ ผมชอบฮัตจารีครับ
เอาชอบฮาซาลีอะไรครับเนี่ย
คุณเจหยุดเพ้อเจ้อแล้วครับเขาชอบผมครับไม่ต้องเถียงกัน
โอ้โหขิงกันไปขิงกันมา
ไม่กูเขาชอบกูมากกว่ากูหล่อสุดแล้วมี
โอ้ช่วงนี้พี่
โอ้โห
ตัวไหม
ตุ้ยลงคลิปแบบบ่อยมากเลยอ่ะ
ใช่ช่วงนี้ลงคลิปบ่อยนะครับผม
ไม่หมายถึงพี่ตุ้ยแกลงแบบอันนี้เลยลงเยอะมาก
ใช่แล้วใช่แล้ว
นั่งดูอยู่
กูดูทุกคลิปอ่ะ
ดูคลิป
อ่ะคลิปแรกคลิปอะไรฮะในช่องพี่ตุ้ยที่ลงล่าสุด
คลิปแรก
ไม่รู้อ่ะ
วันนี้
คลิปล่าสุดวันนี้เอ้าช่องเจจำไม่ได้
กู ดูหมด
เจกูบอก
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ดาวหนึ่ง
ดาวสองดาวสองดาว
ไม่มีนก
ดาวสอง
สอง
เย้เอาว่ะเอาว่ะ
ใครจะไปเชื่อ
ของแตก
ผมกราบตีนเลยคุณอย่าแย่งของผมถ้าใครแย่งของผมผมจะไปกราบตีนซ้ำ
โอ้โห หัวแตก หัวแตก ไอ้ไม่โดน
อุ้ย แตกหนึ่ง
ไม่เข้าหัวเลยแตกหนึ่ง อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยนัว
โอ้ยนอ
เนี่ยน้องชายไม่รู้ไงความสุขที่แท้จริงคืออะไร
ความสุขที่แท้จริงคืออะไร
เราจะไปปิ้ง
ไปปิ้ง
ไปทอดไปย่างไปต้มไปตุ๋นอะไรก็แล้วแต่ไม่เดียว
อะไรครับเนี่ย หัวแตก
ไม่ของยิง
ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
หน่อยผมสัญญา เอ้
อุ้ย
ยแม่เอ้ย ถ้าเขาจะรักยืนเฉยเขาก็ไม่รักเราหรอกใช่ไหมล่ะ
โอ้โหเจ็บ แดงแปด
เซนกว่าใจ
ไม่ไง
อุ้ยไม่เป็นตีเลยเย็ดแค่
โอ้โห เมื่อล่วง
ถามพี่ตุ้ยให้หน่อยครับตัดต่อแบบพี่ตุ้ยนานไหมตัดต่อแบบพี่ตุ้ยคือ
ตัดนาน 4 ชั่วโมง4 ชั่วโมงประมาณ
ตัดไม่นานนะ ใช่แต่พี่ตุ้ยตัดในโฟนนะอาจจะยากนิดนึง
ใช่แล้วตัดในมือถือมันอาจจะยากนิดนึงเพราะผมไม่ได้ตัดในคอมไง
ตัดต่อแบบพี่ตุ้ยยังไงก็ไม่นานอยู่แล้วนะเพราะว่าพี่ตุ้ยทั้งเรียนทั้งทำคลิปนะ
ใช่แล้วครับผมอย่างที่
คือแบบที่สุดของที่สุดที่สุดของที่สุดเลยอะ
โอเมอร์พูดถูกเลย โอ้โหชมเกินโอ้โหชมเกินล่วงเลย
เห็นไหมไปโชว์พี่ตุ้ยปุ๊บพี่ตุ้ยตุยเลยพี่ตุ้ยต้องแบบทั้งภาคทั้งอันนี้ด้วยนะพี่
ใช่แล้วต้องพากด้วย ตายหนึ่ง
ตองปลาดุกฟู
จังหวะนี้โทก้อนลั่นเร็วอ่ะซองยาวนะ ตายหนึ่ง
ตื่นอีกทีกับหัวแต่นั่งตัด
โอ้ยโอ้ยแดงแป๊ดไม่ตาย
ประมาณครับ
ตายหนึ่งมาดิมาดิ
โมง 2-3 พันเอง
ตายหนึ่ง
น้องชายมาไว้บอกมา
หัวแตกอีกหนึ่ง
นี่ทำไมล่ะเฮ้ย
หัวแตกอีกหนึ่ง
ตัวทั้งหมดครับ
เปิดบทก๊อต
คุณเจไปดึง
ตายหนึ่ง
ตุ้ยโดนลุมพี่ตุ้ยโดนลุมอยู่อ่ะเอาจริง
กลัวไม่ต้องไม่กลัว หัวแตกอีกหนึ่ง
จริงเขายิงมาเลยไม่ได้กลัวหรอก
ตายหนึ่ง
แล้วผมชอบที่สุดเลยไง
บวกสาย 40 ขึ้น4ดาวไปกันต่อนะ
อยากให้เธออยู่ตรงนี้
ไอ้ยา หัวแตก
เจอพี่ตุ้ยไปเด็ก
เจอพี่ตุ้ยไปดิ
ก็มียังแล้วเด้อ
บ่มี
มาดึงหน่อยคนนึงมาดึง
เก็บของแป๊บนึง จะแตกแป๊บนึง
ไอ้เจ๊
เอาท่านเจวิ่งหนี
พี่ตุ้ยช่วยผมด้วย
ครับครับแป๊บนึงครับ
พี่ตุ้ยช่วยผมด้วย
<laughs> หัวแตก
หาคนคุยให้ฉันพี่อุ้มต้องไปแข่งแล้ว
ตัว 25ไปกันต่อนะ
creator อ่ะจริงไปนั่งแบบแข่งอยู่ไม่ได้นี่ขาพี่ต้องอันนี้ไง
อ๋
พี่ต้องรอไปเกณฑ์ทหาร
ออุ้มเมอร์เดี๋ยวต้องไปเกณฑ์ทหาร
พี่ต้องไปตรวจร่างกายเพราะว่าพี่แบบโดนเทมาไงหัวใจพี่มันใช้การไม่ได้แล้ว
โอ้โหเจ็บ
สบายใจ
แยกไปหนึ่ง
โอ้โหแม่ยา
<laughs> ไปหนึ่ง
หาแฟนได้มาอวดหน่อยครับพี่
แฟนได้มาอวด
หาไม่ได้หรอกเพราะว่าพี่มันยังดีไม่พอ
โอ้โห
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเอา
เจ็บ
creator มาเชื่อ EP ที่1นะและแขกรับเชิญของเราวันนี้ก็คือพี่ตุ้ยจากช่องไม่มีสาระ แล้วก็พี่เจจากช่องไม่มีอะไรเลยแล้วก็น้องอุ้มเมอร์จากช่องอุ้มเมอร์เกมมิ่งนะไงครับจังหวะนี้ครับพี่ตุ้ยครับ
เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ จังหวะ ไปไปหนึ่ง
และน้องอุ้มเมอร์ตายก่อนด้วย
ไปหนึ่ง เออแดงแปด
ตรงนี้น้องดาไปได้หนึ่งแล้วเลยอีกตัวนึง
ไปหนึ่งหมดหมด
เรียบร้อยหมดตี้ฮะ
หมดตี
ส่วนพี่เจเราถอยไปก่อนเลย
พี่เจเราหนี
เป็นรักทีมมากคือผมพูดเลยรักทีมมากจริงๆ
Need equipment.
ท่านเจ
และพี่เจถอยมาแบบนี้จะรอดหรือเปล่าครับหนีจากเพื่อนได้ไงครับนี่คือบทสรุปของคนที่หนีจากเพื่อนและไม่ช่วยเพื่อนครับผมหนีจากเพื่อนมาเลย
เออ อะไรครับเนี่ย
และสรุปครับถามว่าเขารอดหรือเปล่าเขาไม่รอดครับผมยังไงเขาก็ต้องตายอยู่ดี
โอเคเข้าใจเลย
เป็นไง ดังนั้นนะครับอย่าหนีจากเพื่อนนะเห็นไหม ไอเราก็นึกว่ามันจะช่วยมันวิ่งมามันกระโดดลงหน้าต่างมันก็ถอยไปถอยไปแต่ก็ไม่รอดอยู่ดี
เอออ๋อแตก ตายหนึ่ง
นี่คือ
แตกสอง
ไม่ใช่
ตายหนึ่ง
นะว่าคือสเปคมันคุมเลย
มีไหม
ทั้งขาวทั้งอวบทั้งแน่น
ฮะ ฮะ
ทั้งตึง
ฮะ
ไม่ใช่นะนี่ก็รักสเปคละ
อ๋ออ๋ออ๋อ ตายหนึ่งโอ้ อ๋อตายหนึ่ง อ๋อตายสอง
ลอยข้าวหอมอุ้ย
20ไปกัน แดงแปด แดง เปิดหมดก้อนนะเปิดหมดก้อนผมเปิดหมดก้อนแล้วนะ เหลืองเตอร์หมดก้อนแบบเหลืองเตอร์ ไปหนึ่ง แดงเออมาดิสองส้มมาดิ ตายหนึ่งมาดิ ตายหนึ่ง สวย รีเฟก มาดิจะสู้เหรอ แดงแปดเปิดหมดก้อนแล้วนะผมไม่ไหวแล้วหมดก้อนละ หัวแตก แดงตายหนึ่ง หัวแตกตายสองมาดิเปิดหมดก้อนแล้วนะ ตายหนึ่ง แดงแปด ผมเปิดหมดก้อนแล้วผมไม่ไหวละมาดิ คิวฟรีตายหนึ่ง ตายหนึ่ง หัวแตกหมดก้อนหมดก้อน มาดิ ตายหนึ่งมาดิ เอาผมลงไหมอะตายหนึ่ง มาดิ แดงแปด แดง19 คิวแล้วผู้ชม บวก42ไปกันต่อนะหัวแตกหนึ่ง แตกแดงแปด หัวแตก หัวแตก มาดิยืนวัดกันเลย หัวแตก หัวแตก มาดิ แตกหนึ่ง บวก37ไปกันต่อนะ หัวแตก มาดิหัวแตก แตกสองโอ้ยแตกสามแล้วปะเนี่ย แตกหนึ่ง หมดตีเก็บสี่ แดงแปด หัวแตก หัวแตก ตายหนึ่งตายหนึ่งเหลืองเตอร์เลยครับคุณผู้ชมตัวหนึ่งตัวหนึ่งอุ้ยสับแม็กอยู่สับแม็กอยู่ไปดิ หัวแตก บวก41ไปกันต่อ แดงเม็ดเดียว แดง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเน็ตไม่ดีเน็ตไม่ดีปิง500เลย หัวแตก หัวแตกอีกหนึ่ง บวก29ไปกันต่อนะ ตายหนึ่ง หัวแตก หัวแตกเลยไม่ตายสวย5 นัดเลยกว่าจะตาย หัวแตกตายหนึ่ง นี่นะ บวก38ไปกันต่อ มาดิ หัวแตกตายหนึ่ง หัวแตก ไม่ตายว่ะ หัวแตกเฮ้ยผมยิงไม่ตายเลยคุณผู้ชมผมยิงใครไม่ตายเลยอ่ะ หัวแตกหนึ่ง เอาว่ะโอ้ยเฮ้ยมันมาได้ไงตายหนึ่ง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงให้โอกาสผมก่อนให้โอกาสผมก่อนตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งแป๊บนึงแป๊บนึงให้ผมชักไม้ก่อนให้ผมชักไม้ก่อน มาดิ เอามาดิ ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง แดง ตายหนึ่ง มาดิง้างระเบิดเดี๋ยวหัวแตกไปดิบอสเต้ มาดิ หัวแตก มาดิ แดง ไอ้คิวปีคิวปีตายหนึ่งโอ้ย บวก32ไปกันต่อนะ
กำลังเพื่อน
มาดิแดง8มาดิ แดง8อุ้ยโอ้โห ตายหนึ่ง แดง ล็อกหัวเลยอ่ะ หัวแตก
เต็มนี่เต็มเลย
ยิงขาเลยนะตายหนึ่ง หัวแตก มาดิหัวแตกมาดิ เออยิงยังไงก็ติดหัว บวก30ไปกันต่อนะ หัวแตก หัวแตก
ตรงนี้ไอดีตัว
หัวแตก
ที่จงมีสาระโคตรตึงอ่ะ
หัวแตกหมด ไอ้ขึ้นรถทำไม ไอ้มาดิหัวแตก บวก 30ไปกันต่อนะ
โอ้ย
แดง8
ที่มาที่สุด
ตายหนึ่งหัวแตก หัวแตก ตายหนึ่ง ปาเลยไป
อุ้มมืออุ้มมือ
ตาย ตายหนึ่ง
อ่ะฮะ
ไอ้ตายหนึ่งโอ้ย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 
ก็เล่นโปรเองอ่ะ
แดง8
โปรที่
บวก23ไปก็ต่อหัวแตก
มีปืน
ตายหนึ่ง แดง
เอ้าโห
8หัวแตก เอกหนึ่งหัวแตก ปาเลยไปโอ้ยสวยมาดิหัวแตกมาดิยิงยังไงก็ติดหัวบอกเลย ตายหนึ่ง หัวแตกอีกหนึ่ง หัวแตกอีกหนึ่งอุ้ยอุ้ยเยอะเกินโอ้ย29หัวแตกแดงแป๊บ
มีคน
ซ้ำเลยซ้ำมาดิ ตายหนึ่ง
อ๋อพี่ทำแล้วเหรอ
มิ้นตบแกตั้งชื่อโอ้ยนอ มาดิ หัวแตกนี่ขนาดให้เปิดก่อนเลยนะเนี่ย แดง8คิวฟรีคิวฟรี ตายหนึ่ง หัวแตกมาดิมาดิ หัวแตกมาดิใครบอก AK ยิงยาก หัวแตก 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 แดง8
มันจะคน
เอาวะเอาไหมลงอีกรอบว่าแตกหนึ่งลงอีกรอบว่าแตกอีกผมบอกเลย
ยังไม่สักคิวเลย
คิวฟรีคิวฟรีคิวฟรีมันล้มวงมันล้มวง
ก็
ตายหนึ่ง
เที่ยว
เหลืองเตอะ หัวแตก ตายหนึ่ง บวก39ไปกันต่อนะยิงไปโอ้โหโดน M79 ไป หัวแตก หัวแตกหนึ่ง
หนึ่งก็ล้มหนึ่ง
หัวแตกสอง ตายหนึ่ง มาดิ
ไม่ได้ไม่ต้องชุบแล้ว
แตกแปดเจ็บสาม ตายหนึ่งตายสองโอ้โห
เอ้าหลังไอ้วอล
แดง บวก34ไปกันต่อหัวแตกหนึ่ง หัวแตกสอง เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยล้มบ่อยกันจัง เฮ้ยล้มอีกแล้ว เฮ้ย FC เอ้ยล้มอีกแล้วเอ้ยเกินไปโอ้โหล้มอีกอะไรครับเนี่ยล้มกันบ่อยโอ้โหล้มกัน ตายหนึ่ง แดงแปด ตายหนึ่ง คิวฟรีคิวฟรีคิวฟรีตายหนึ่ง แดงแปด ตายหนึ่ง ยิงขาเลยตายหนึ่ง ตายหนึ่ง บวก31ไปกันต่อ หัวแตกหนึ่ง หัวแตกสองเหลือผมไป ตายหนึ่งรัก FC ตายหมดเลยไง แดง T2N ด้วยตายหนึ่ง มาดิ ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง ตายหนึ่งลูกซอง100 เมตร บวก34ไปกันต่อหัวแตก หัวแตก ซ้ำเลยซ้ำเลย หัวแตกหนึ่ง ตายหนึ่ง โอ้ย25ไปกันต่อนะ แตกมาดิมาดิ มาดิ หัวแตก ตายหนึ่งตายหนึ่ง มาดิ ตายหนึ่ง เก็บหัวแดงแปดไปดิหัวแตกไปดิ เด็กแว้นด้วยหัวแตกหนึ่งหัวแตกสอง แตกสาม หัวแตก ตายหนึ่ง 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 คิวฟรีคิวฟรีสวย ที่เดิมเลยอุ้ยเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน เยอะเกินนะคุณผู้ชม เยอะเยอะมันเยอะแบบเยอะมากบอก35ไปกันต่อนะ หัวแตกไปดิอุ้ยแดง แดงแปด ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
โอ้สุก
หัวแตก
เฮ้ยตัวมึงเล็กของมันเต้
ตายหนึ่ง ปาโหลดไปถอยดิถอยดิตายหนึ่งตายหนึ่ง หัวแตก
เจ็บมันเจ็บเต้
ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง อุ้ย
เอ้าดีดเหี้ยอะไร
เอาเอา
ยังไม่ตายสัตว์
โอ้โห
เพื่อนแบกจนหลัง
เพิ่งแบกจนหลังหักแล้วเว้ยผมเนี่ยแหละแดกหัวแตก สวย มีไหม
พีท
เย็ด
อีแม่งแบกจัดเลยอ่ะ
เพื่อนแบกจัดเลยอ่ะพวกนี้ผมแบกเนี่ย
เพื่อนตัวลง
หัวแตก อย่าลืม ถ้าเห็นคลิปนี้ก็รายงานตัวนะช่องไม่มีสาระ โอ้โห มันมาโดนไอโปยิงซ้ำเร็วซ้ำเร็วเร็วสวย
ซ้ำซ้ำซ้ำ
ไม่คิวฟรีจัดอะ
มึงอย่าพูดมากดิมึงตายแล้วมึงอย่าเป็นโค้ชป่ะ
<laughs> ตายอย่าเป็นโค้ดอะไร ไอ้ตายเดิน ซ้ำเลย
อ่ะ
โอ้โดรัส
โดนลัด
ไอ้เหี้ยทำไมสกามังกรมันแรงอย่างวะ
ฮะ
เหี้ยสกาเนี่ย
ฮะ
AK
AK ไม่ใช่สกา
เออเอนี่ว่าไอ้
หัวแตก
ดูดิ
ตายหนึ่ง มาดิ ตายหนึ่งไปช่างแม่งอยู่ทำแม่งอยู่มาดิ โอ้โหนิดเดียว
โอ้ยเหี้ยเกือบไปแล้ว สัตว์
โอ้โหขึ้น 5 ดาวไปที่เรียบร้อยนะครับกับ ID นี้นะครับผมก็ขึ้น
โอ้โหเหี้ยเนี่ยกูท้อว่ะ
5 ดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ ID ของ อะไรฟิล์มเนี่ยครับผมก็เรียบร้อยนะครับก็จาก 3 ดาวไป 5 ดาวนะครับก็ 1,200 แต้มเช่นเคยนะครับ 1,200 แต้มดัน 3 คืนเท่านั้นนะครับ3 คืนย้ำว่า 3 คืนก็ประมาณ 6 ชั่วโมงกว่าๆนะครับผมก็ 2 4 6 คืนละ 2 ชั่วโมงนะก็ 6 ชั่วโมงกว่าๆก็เรียบร้อยนะ 1,200 แต้มก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมเจ้าของ ID อย่าลืมเข้ามาดูกันด้วยนะครับขอบคุณพี่มากเลยนะครับก็ ผมดันให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับไว้เจอกันที่ใหม่นะครับบ๊ายบาย